ยินดีด้วยลูกสาวแม่ชมคลอดแล้ว พร้อมเผยชื่อลูกสุดคูลสมการรอคอย ขอแสดงความยินดีกับซุปตาสาวชมพู่อารยา และครอบครัว ที่ล่าสุดกลายเป็นคุณแม่ลูกสามแบบเต็มตัว คลอดน้องสาวของพี่สายฟ้าพี่พายุเรียบร้อยแล้ว ในวันที่ 30 มีนาคม 2565 ที่ผ่านมา งานนี้แม่ชมไม่ไว้ลายความเก๋ ด้วยการโพสต์คลิปแนะนำตัวลูกสาวแบบสุดคูล พร้อมเผยชื่อที่รอคอยและอยากรู้กันมานานว่าน้องชื่ออะไร และน้องก็ชื่อน้อง Abigal เป็นชื่อที่มาจากชื่อของพายุหมุนฤดูร้อน และในภาษาฮินดูคำว่า Abigal ยังแปลว่าความสุขของพ่อแม่ด้วย มีแฟนๆ และเพื่อนๆ ดาราในวงการบันเทิงร่วมแสดงความยินดีกันใหญ่